สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใหม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ และยินดีต้อนรับ <coughs> ชาวส่องที่มาส่องชาวสิงห์เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เสียงเบากรุณาเร่งเสียงในช่องทางการฟังของคุณนะคะ หรือถ้าหากว่าคลิปนี้มีเสียงไอ มีเสียงกระแอม เสียงแหบ เสียงแห้งขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ป่วยก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไฮโรแฟนต์ค่ะ ไพ่หกถ้วยนะคะ สิบไม้เท้า ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ เอ่อ คุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมนะคะ หรืออาจจะเป็น เอ่อ คนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ชาวสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาไม่มองว่าชาวสิงห์บางคน อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยาวนาน เป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันบ่อย แล้วก็คืนดีกันบ่อย นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ที่พยายามที่จะผลักไปข้างหน้า บางคน กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะสร้างครอบครัวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือชาวสิงห์บางคนก็มีพลังงานของคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์เข้ามาอ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณค่ะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก เป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ สี่ไม้เท้า The Star ค่ะ หนึ่งดาบ และเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่มองว่าสำหรับคนที่มีคนเก่าๆเข้ามานะ ก็เหมือนกับ เหมือนกับรอดูอยู่อ่ะ ตัวคุณยังไม่มีการ take action ใดๆนะคะ รอดูความพยายาม รอดูความจริงใจ รอดูความตั้งใจ อืม ส่วนชาวสิงห์ที่ดำเนินความสัมพันธ์มานานเนาะ ไม่มองว่าตัวคุณเองก็ ใน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็เป็นช่วงเวลาของการวางแผนอนาคตนะคะ อืม วางแผน ความสัมพันธ์ว่าจะไปในทิศทางไหน นะคะ ที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคง ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึก ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวสิงห์ก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกัน Strength ค่ะ High Priestess ค่ะ The Sun และเป็นไพ่ Devil ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ถ้าหากว่า คนที่คุณคิดถึงคนคนนั้นเป็นชาว เอ่อ เป็นชาวต่างชาติ อืม ไม่รู้สึกว่าตัวคุณเอง ยังไม่ ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้น ถามในความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอะ คุณชอบเขามากๆเลยนะคะ ถึงขั้นกับตกหลุมรัก ถึงขั้นกับแบบลุ่มหลงเลยทีเดียวนะ แต่ว่าคุณก็รู้ดีค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังมีอุปสรรคและปัญหาที่เรายังควบคุมได้ยากอยู่นะคะ ส่วนคนที่ คุณคิดถึงเป็น เป็นชา เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคนเก่าๆเนาะ ตัวคุณเองยังสองจิตสองใจนะคะ คุณอาจจะยังลืม เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ มันยังอยู่ในใจอยู่ แต่เพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกมาว่าคุณกังวล อืม ก็ยังไม่ได้ลืมเขาหรอกนะคะ แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อืม ส่วนถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คบหาดูใจกันมานานเนาะ คุณก็คิดว่าคนคนนี้ก็คงเป็นคนสุดท้ายแล้วแหละนะคะ จะดีจะร้ายยังไงก็ ก็รับไว้แล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องปรับกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนั้นนะ คนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มาดูกัน ไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ Empress ไพ่สองดาบค่ะ และเป็นไพ่แฮงแมน ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ มีชาววันศุกร์ มีชาววันจันทร์นะคะ มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม มีชาวราศีมังกรลัคนามังกร ราวชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ราศีเดียวกันกับคุณนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ชาวสิงห์คนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเองมองว่า คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ดีอบอุ่น เอาใจใส่ รู้สึกเหมือนบ้าน รู้สึกเหมือนครอบครัว รู้สึกอบอุ่นนะคะ เขาเองมองว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะผ่านความสัมพันธ์เยอะแยะมามากมายนะคะ ตัวเขา รู้สึกว่าคุณคือความสัมพันธ์ที่ ถ้าหากว่าเขาเลือกแล้วเขาอาจจะ เขาเรียกว่าไม่ไม่เสียใจในอนาคตอะไรประมาณเนี้ย อืม อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรนะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำนั้นคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำไปได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ เป็นไพ่เอ่อ คิงถือไม้เท้า เจ็ดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ คุณจะอยู่เฉยๆมองดูคนคนนี้มองดูความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน ตัวคุณจะไม่ take action ใดๆ คุณจะให้เขาเป็นคน take action ทั้งหมด แล้วคุณจะเป็นคนตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วย ไพ่บอกไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คิงถือเหรียญ นิ่งๆเข้าไว้ นิ่งเงียบ ใช้สติใช้เหตุผลมากที่สุด ไม่ต้องโวยวายนะคะ ควีนถือดาบ ตัดสินใจโดยใช้เหตุและผลนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณควบคุม control นะคะ จะตัดสินใจแบบไหน จะเลือกความสัมพันธ์ในทิศทางใด จะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปตามได้ดั่งใจหรือไม่ ต้องการหรือไม่ต้องการมันอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ